เลยใครเป็นผู้ช่วยสถานเมืองเล็กครับ
ก็ต้องต้องหาอ่อนกว่านี้หน่อย เพราะว่าเจอแข็งๆมาตลอด ลุงนารายณ์แต่ละคนนี่คือเจอตัวท็อปหมดนะครับ ก็ต้องพยายามหาอ่อนๆกว่านี้หน่อย แล้วก็พยายามประคับประคับประคองให้เขาต่อยกับเราได้นานที่สุดเท่าที่ทำได้
ครับผมครับขอบคุณเสี่ยโบ๊ทมากครับผม
ครับ
ปักเป็นไงบ้างครับน้องหมดไหม
ยังยังยังมีอยู่ครับแต่ว่ามันทำทำไม่ได้ครับ
ยังมีอยู่ คิดได้ทำไม่ได้ มันช้าไปนิดนึงอะไรเงี้ยเนาะ
ครับช้าเขาไปกิกนึง
อืมมีผลไหมครับเจ็ดเดือนที่เราหยุดไป
ผมเจ็ดเดือนผมว่าร่างกายผมก็โอเคครับตอนนี้ครับเพราะว่า
ถ้าวัดจากสภาพร่างกายบนเวทีก็ถือว่าโอเคเลย แต่อาจจะช้าไปนิดนึงอะไรประมาณนั้น
โอเคครับแต่ว่า เวลาเข้าวงในอ่ะเขาจะลงลงเอว
อืม
มันจะไม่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 มีโอกาสได้ฟัน
อืมไม่มีโอกาสได้ฟัน
ได้ฟันได้แทง
โดยรวมพอใจผลงานตัวเองไหมครับวันนี้
ก็วันนี้ก็ทำเต็มที่แล้วครับ
จะด่ามันนะ
อืมอ่ะมีอะไรจะพูดกับเสี่ยโบ๊ทหน่อยไหมครับวันนี้
เตรียมตัวจะด่าผัวแล้ว
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณเสี่ยโบ๊ทครับ ไม่แพ้แพ้ชนะเสี่ยโบ๊ทก็ให้กำลังใจผมตลอดครับ ผมก็จะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดครับ
ครับผมเป็นกำลังใจให้ครับสถานเมืองเลยครับสู้ๆครับ
ต้องสัมภาษณ์คนนี้ด้วยสิถ้างั้นอ่ะ
เอาเอาซะหน่อยซะหน่อยพี่พี่ว่าจะพูดยังไงครับ
อ่ะสัมภาษณ์แฟนสถานเมืองเล็กกับ เห็นบอกว่าพี่โบ๊ทบอกว่าอย่าด่านะแสดงว่าปกติชอบด่าใช่ไหม
ไม่ด่า ใช่ค่ะ ไม่ด่าค่ะไม่ด่า
ยังไงยังไงสถานเมืองเล็กเป็นไงวันนี้
ก็ ไม่รู้อะ เพราะว่าเขา เขาหยุดไปนานด้วยอะค่ะ ใช่
หยุดไปนาน
ไปนาน ก็ ก็ถือว่าดีแล้วอะค่ะ
โอเคกับฟอร์มไหมโอเคกับฟอร์มเขาไหม
ใช่ ก็ถือว่าทำดีแล้ว เพราะว่าเขาหยุดไปนานแล้วแบบว่าไม่ได้เคลื่อนไหวร่างกาย ถ้าได้เคลื่อนไหวร่างกายบ้างก็ยังแบบ ให้ได้ชนะสักไฟต์แล้วค่อยมาต่อยกับเพชรสม เพชรสมจิตก็ยังได้
อืมเรามองว่าถ้าถ้าร่างกายเขาที่เขาทางนี่เจอกันได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อย่างนี้จะตามเชียร์แบบนี้ทุกไฟต์ไหมครับ
ตามทุกไฟต์แน่นอน
ไปทุกไฟต์เลย
ทุกไฟต์ค่ะ ไม่ด่าค่ะ
ไม่ด่านะ <laughs> แล้วท้าคุณเล็กเป็นคนไงบ้างเป็นคนไงบ้าง
เป็นคนแบบว่านิ่ง ๆเงียบๆเงียบ
เงียบเงียบ
ๆ ใช่ ถ้า ถ้าไม่รู้จักก็ ก็จะไม่คุยกับใคร แต่ว่าถ้าเกิดรู้จักสนิทก็เป็นคนแบบปัญญาอ่อน
อืมแล้ววันวันนี้พากันไปฉลองที่ไหน
ฉลองแพ้เหรอ
ก็น่าจะแถวค่ายค่ะ ต้องไปส่งที่ค่ายก่อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมอืม อึดอัดไหมครับมีแฟนเป็นนักมวยที่เวลามีให้เราค่อนข้างน้อยเลย
ตอนแรก ๆ ไม่ชินนะ แต่ตอนเนี้ยชินแล้วค่ะ ชินแล้ว
ชินแล้วใช่ไหมน้องตุ้มนี่ถือว่าเป็นเอ่อเป็นแฟนนักมวยคนหนึ่งที่ที่แฟนมวยในโลกออนไลน์ให้ความสนใจ เพราะทุกครั้งที่เราไปเชียร์เรามักจะสอนด้วยตะโกนสั่งตะโกนกำชับอะไรเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ขอบคุณค่ะ ใช่ ใช่
แฟนมวยสนใจเราในฐานะที่เราเป็นภรรยาของนักมวย
ก็ก็ขอบคุณค่ะ ก็ขอบคุณที่สนใจ แต่ว่า ก็จะพยายาม <laughs> ก็จะพยายามไม่ด่า เพราะว่าบางทีก็เชียร์ก็อาจจะแบบมีด่าบ้าง คนอื่นแบบที่ไม่รู้จักเราก็อาจจะแบบว่ามองเราไม่ดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แต่ก็ที่ด่าที่เชียร์ เพราะว่าอยากให้ชนะ อะไรอย่างเงี้ย
อืมอ่าน้องตุ้มฝากอะไรถึงแฟนมวยให้กำลังใจสถานเมืองลึกวันนี้หน่อยครับ
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ว่าติดตาม แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้สะท้านเมืองเล็กตลอด แล้วก็วันเนี้ยทำเต็มที่แล้ว แล้วก็จะเอาข้อผิดพลาดกลับไปแก้ไขปรับปรุงค่ะ
ครับเป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณมากครับน้องตุ้ม
ค่ะขอบคุณค่ะ